สวัสดีครับ MU NINE Channel นะครับ วันนี้ก็มาถึงบ้านลุงแล้วนะครับ โอ้ จักรยาน นี่นะครับหน้าบ้าน มีจักรยานด้วยนะครับ เจอบ่าวแล้ว
ครับสวัสดีครับ
ทักทายหนะครับ ทักทายหนะครับ
ว่าหอดจะโดนหรอบ่ครับ
หอดว่างใดๆเนี่ยนะครับเครื่องยังห่อนอยู่
โอ้ คือบ่เห็น
เครื่องยังห่อนอยู่ครับ
โอ้แม่นบ่ครับ ต้องไปแลนครับตอนแรกนี่
พาพาไปไหน พาไปไหน พาไปดูไหนเนี่ยไปไป
ไปเดี๋ยวพาไปดูองค์ปู่ครับไปไปไปว่าสิขึ้นโจ้มาถ่ายกันจ้อย
ขึ้นเลยขึ้นเลยเรื่องจักรยาน
สิได้เขียนป้ายใส่เห็นนี่เนาะนั่นล่ะ
เบอร์บ่
แม่นเขียนเขียนเป็นเบอร์ไว้ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง
อืม
เอาจริงๆเลยมัน
มันยังเช็คเลย
หายครับแม่นมันจังจำ
แพ้มันหาย โอ
เราก็จะจำได้เขียนเขียนติดไว้เลย
้
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาสิสิเสนออยู่เดี๋ยวสิเสนอ
รอเดี๋ยวครับ แอดต่อ แอดต่อ
พระเจ้า ยังยังครับ ยังไม่ร่วง
เดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปดูพญานาคกันนะครับ เราจะไปดูพญานาคกัน
ครับยินดีต้อนรับช่องบ่าวนุหลานลุงพลนะครับครับผม
บรรยากาศหน้าบ้านครับ บรรยากาศหน้าบ้าน
บรรยากาศยามเย็นที่บ้านลุงนะครับมีทัวร์ลงคันนะครับเมื่อกี้นะครับ มาจากศรีสะเกษนะครับ
เอากัปตันนะครับ กัปตัน สวัสดีครับ
นิกกี้นิก
กัปตันกับโจ้นะครับ
เรือไฟนะครับ
โจ้ โจ้กกอกเราพาไปดูอัปเดตนะครับ อัปเดตองค์ปู่ปาริจิตนาคาราชนะครับ อ่าทักทายช่างเปาหน่อยครับ เลิกงานแล้วเปล่าครับ
ครับมาย่ำได้กันหนาวย่ำนั้นเนาะ
<laughs> อีหลีวะเนี่ย โอ้ย
หนูยังมาย่ำได้กันหนาวย่ำนั้นเนาะ
แม่นวะ
พี่ไม้ครับ
เมื่อวานนี่บ่ได้หนาวเนาะ บางเว้นนี่ก็บ่หนาวได้แดดร้อนเลย
<laughs>
จ่าเอ็มจอดรถจึกแล้วลมวีวีว่าหนาวเลย
โอ
มาแล้วนะครับเพิ่งมาถึงนะครับเราพื้นมันครับเพิ่นพาความหนาวมาครับ
้ ขึ้นหัวแล้วครับ
ยามร้อนต้องมาอยู่ซื่อมือมันยังไม่ได้เปิดพัดลม
อีหลีวะนี่อีหลีวะนี่ งั้นอีหลีบ่
มันความมันเขินครับ มันก็หนาวอยู่แล้วแต่ว่ามือนี้มันก็หนาวเป็นพิเศษ
อืมไม่ไม่อุณหภูมิเขาบอกจะวันที่แปดถึงสิบสอง
มันลม อ๋อครับ
กรมอุตุว่าอุณหภูมิจะลดลง
ครับ โอ้เพิ่งจะเสร็จแล้วนะครับ
อยู่นะครับอัปเดตโอ้บริมาหาเมื่อพ่อแม่พี่น้องสีแล้วเหรอ ดูนะครับ อันนี้จะย้อนแสงนิดนึงนะครับ ตะวันตะเวนไกลตกดินละดวงอาทิตย์ดูบรรยากาศการทำงานนะครับ ของทีมช่าง โอ้ไม่ได้มาห้าวันนะครับ ไปได้เยอะแล้วนะครับจอยดีครับ
งานยังเห็ดเนาะเห็ดสูงกว่าหมู่เลยครับ
นัดปั้นมา
ขึ้นขึ้นไปเฮ็ดเรื่องๆมันติดเกตเนาะ
อืม ย้อนแสงย้อนแสง
นี่กำลังเห็ดครับ
โอ้ทองไหมงามเนาะ ทองนะครับ
อ้วนดีขนาดเนาะ
พี่พี่เสริมเลย เสริมความพี่
อืมอ้วน หางอย่างงาม หางแตกจ้อยนะโอ้ยว่าแต่ซูน
โอ้งามงามงาม
หางงามขนาด
ตรงนี้สิเป็นขีบมันป่ะเนี่ย
ใช่ครับใช่
เหล็กต่อ
แล้วมึงนี่สิได้เปลี่ยนอยู่หมด จะได้ทำใหม่อยู่ มันเป็นหิน
เสียงหินมาใส่
ติดไว้นิดหน่อย ให้มันเป็นโขดหิน ให้เหมือนเพื่อนนั่น
อืม
เลยผ่านโขดหินนะเพราะว่ามึงนี่มันสิจอย
อืม
พระอาจารย์พลบอกแล้วจอยบ่เอาจะเบิ่งเอา
อืม
ก็ยังจมลงไปมันบ่ จะเป็นรีบๆนะ
อืม หลอกตาป่ะวะ
ต้องเฮ็ดเป็นหินขึ้นไปครับนี่ในพระอาจารย์พลว่า
นี่ครับ
เป็นเลขแปดพร้อมเด้
ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ
ผมเห็นเห็นในช่องเมเดย์ นี่มาเบิ่งมุมนี่ เป็นเลขแปดเนาะ
คืบหน้าไปเยอะไหมจ่าเอ็ม
โคตรเป็นเลขแปดมันบ่
เยอะมากครับไม่ได้มาห้าวัน
ขนาดพี่นัทอยู่ในถ้ำออกมาพี่นัทยังตกใจเลย
เป็นเลขแปดว่าจะวะ
<laughs>
เห็นเป็นเลขแปดไหม
อืม
อ้อม ก็ยังเลขแปด แต่ว่าเบิ่งไกลๆนี่มันสีงาม คือคักในมุมนี่ได้เลย เป็นเลขแปดเลย ต้องมองจึงสิเห็นชัด บ่ได้สังเกตได้เห็นแต่ช่องเมเดย์ลงมาเบิ่งคือดิ
มุมไหนอะไรก็ไม่เห็น
นี่มุมนี้ยืนมองนี่ เบิ่งในกล่อง
อ่า
นี่เบิ่งในกล่องนี่คือแห่งเลขแปดครับ
อ่า
<laughs> นี่นะครับ
ทีมงานช่างก็ ทำการติดเกล็ดต่อนะครับติดเกล็ดต่อเกล็ดขององค์ปู่ปาริจิต
โอ้พระอาทิตย์ตกมุมนี้อีกแล้วนะครับมุมเดิม
มาพูดได้ครับเสือขาวๆเนี่ย มาตอนไหนครับ
พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ
ครับ
โอ้ย ยามถ่ายคลิปมีคนละทักมาโหลดเนาะ
ดูนะครับเกล็ด
ลุงต่อยเอ้ย
เกล็ดบ่ครับช่าง
บ่ว่าเราเฮ็ดจังไดเพิ่นว่า
อ๋อเห็ดจังไหน
ถ้ากระสานแล้วก็ขูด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 
อืม
อันอันนี้เขาใช้แบบพิมพ์ลุงจ่อยเขาใช้พิมพ์เป็นบล็อกลุงจ่อยบอก
เป็นบล็อกเหรอ
อันนี้ใช้เป็นบล็อก
บ่เป็นบ่หรอกแก่บ่ได้หรอก สิไปขายจังได
ไม่แกะบ่นี่
แกะบอก
มันแก่ไม่ได้หรอก
มันแกะไม่ได้ต้องเป็นบล็อก
อืม นี่เราบล็อกนี่เรามันแกะไม่ได้นี่
อืม
มันก็หักหมด
เดี๋ยวเราทำออกมาก็ต้องมี
เนี่ย
มีมีตาแล้วก็มีมีสร้อย
อืม
ใช่ไหม ขาดแต่
โอ้ยก็ใกล้โพดเด้อ
ไก่โพดลุงจอยลุงจอยบอกว่าขาดอะไรรู้ป่ะขาดสปอตไลท์
น่ามาเซียนคนได้อยู่เนี่ย
ไฟขาด
ซูเปอร์ เอส ดี
ได้ไหมแล้ว ได้สองหลอดก็มาเยอะ
แต่ว่ามันมีอ้วนเนาะมัน
ตรงไหน
อ้วนพี่ขนาดนี้
ก้อนที่ขึ้นก้อนที่ขึ้นหัวนะ กินอิ่มกินอิ่ม
พอดีขึ้นไปติดเก็ตอยู่เทิงๆประมาณนี้นะติดติดติดอะไรสูง
ติดน้ำเนี่ยติดน้ำเนี่ย
ต้องนึกเอา
ๆน่าจะอีกเป็นอาทิตย์นั่นแหละครับ
มันจะมาในหัวลุงจอยเอง
อันนี้จะเป็นลายอะไร
อ๋อมันอยู่ในหัวมันเป็นแบบไม่ได้ ใหญ่มากลูก
ไงวะ
เริ่มใหญ่นะมาจากพุ่น
อย่ามาใกล้เลย
มาจากนู่นไม่ไม่ใหญ่นะมามาเริ่มอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น
ใหญ่อะ
ไงไงสมบัติเดียว
นี่
สมบัติอาจารย์
ครั้งนี้ยิ่งใหญ่เลยจ่าเอ็มเนี่ยครั้งนี้ยิ่งใหญ่เลย
ไงสมบัติอาจารย์เดียว
อืม
ไงอีกซ้ำนี่ อีซ้ำอาจารย์ร้อยหกสิบ
ไอเส้นผ่าศูนย์กลางบ่
ครับบอกอาจารย์ มันก็ใหญ่กว่านี้อยู่แต่ว่าใหญ่ซ้ำของอาจารย์เนี่ย
อืม
องค์มันองค์อยู่หม่องใดใช่ไหม
ตัวใหญ่
อยู่ทางหน้าน่ะบ่ฮะ
ตั้งหน้า
แม่นบ่
เนี่ย
องค์ทางหน้าน้อยๆอยู่เนาะ
สวัสดีครับลุงตุมตามครับ
นี่ครับ
สบายดี
สบายดี
กูหูดู
เบิ่งเบิ่ง เอาไป หนาไปแล้วว่า
ลุงจอยบอกต้องต่อ
อันไหน
นั่งร้านนี้
ดูว่าบรรยากาศ
หกแสน
นะโทรมา
หกแสนครับ ครับ บ่ครับ
ที่หน้างานช่างจอยนะครับ ก็จะอัปเดตสถานการณ์นะครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับสถานการณ์ตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับ
มือเขาหลอกอีก
ความคืบหน้าก็ถือว่า ไปได้ไกลนะครับ ไม่ได้มาห้าวันละ ไม่ได้มาห้าวันละไปได้ไกลมาก กลับมาวันนี้เอาไปทักทายโจ้กกอกหน่อยนิดนึงครับสักนิด ทักทายเสี่ยโจ้กัน
ครับครับพอดีทำงานเขาเลยละหม้อ ครับบ้านผมอยู่หน้าหม้อนี่
ปรึกษายังกันอีกปรึกษายังกันอีกเนี่ย สองคนนี้ปรึกษายังกันเนี่ย
บ่มีหยัง มันเป็นความลับราชการครับบอกว่าได้
สวัสดีครับ
ทำไมเปิดไฟจังวะ ลูกข่อยคือมาซ้ำๆคือเปิดไฟเถอะวะ
นะครับ
เกือบไฟเกือบหลุด
ทักทาย เอาทักทายกันทักทาย เอฟ ซี กัน
เอาว่าย่านบ่ว่าย่านบ่
สวัสดีครับ เอซีครับ
ว่าย่านบ่ว่าย่านบ่โควิดนี่
รอลุงอยู่ในบ้านครับ
อืมรอลุงเนาะ
ครับผม
ย่านอยู่ได้หักจับ
ลุงน่าจะกลับไหมวันนี้กลับไหม
สัมภาษณ์นะครับสัมภาษณ์ผู้รู้
กลับแน่นอนครับค่ำ
ไงบ้างครับ
ลุงลุงชอบกลับเนาะเพื่อนไม่ชอบค้าง
ลุงได้กลับไหมครับวันนี้
ได้กลับแน่นอนครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์กลับ
ครับผม
ทำไมไม่ไป
แน่นอน
เฮ้ยแล้วพี่ทำไมไม่ไปก็อยู่บ้านไง บ้านขี่รถ
ทำอะไรทำห้องน้ำนอนทั้งวัน
อ๋อเหตุอยู่
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็จะอัปเดตประมาณนี้นะครับเดี๋ยวอัปเดตความคืบหน้ามาให้ดูอีกรอบนึงนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ